สวัสดีครับไอโทนะผม Hey, thank you for clicking to watch my journey video. With all your support, I will continue uploading my journey. Enjoy the path. Let's go. นะครับ คลิปนี้นะครับ ไม่ได้เป็นคลิปเล่นเกมนะเป็นคลิปเกี่ยวกับ <coughs> ทำแบบสอบถามนะครับ แล้วมันก็จะบอก เรื่องของว่าเราเป็นอะไร อย่างเช่น อันนี้ครับพี่นกเกอร์เขาแบบมาแชร์ร่วมกันใน Facebook เนาะนะครับ ก็ มาแชร์ว่าแบบชวนมาเล่นกันนะครับสำหรับเว็บนี้เนาะ gearfestival2024.com นะครับผม ก็ไปลองเล่นดูกันได้นะครับ ผมก็อยากลองเล่นดูเหมือนกันว่ามันคือ อะไรแล้วผมจะได้เป็นอะไรในของ การทำแบบทดสอบดีครับผม ไปนะ โอ้เสียงเพลงน่ารักมาก เพิ่มไปวันหนึ่ง หนึ่งวัน อ๋อแท็บ continue โอเค เปิดประตู ไปนั่งสักที่ก่อนกลับบ้านแล้วกัน ไปนั่งซักที่นี่คือ ไปซักที่ใช่ไหม ไม่ใช่สักที่เนาะ อยากเล่น โอเค คุณเข้ามาในที่บาร์แห่งหนึ่ง บาร์แห่งนี้เป็น บาร์ชื่อนางรีวิวแน่น บาร์ลับสงบไม่ค่อยมีคน บาร์ที่คุณเคยมากับคนรู้จัก ผมสำหรับผมนะ ผมเข้ามาในบาร์แห่งหนึ่งเป็นและบาร์แห่งนี้เป็นบาร์ ลับสงบไม่ค่อยมีคนนะครับ สิ่งแรกที่คุณให้ความสนใจคือ คนแต่งการแต่งร้าน คนในร้าน หรือสิ่งดนตรีประกอบ สำหรับผมจะให้เป็นการตกแต่งร้านครับ บรรยากาศในร้านเป็นแบบใด ตกแต่งเรียบหรู แสงสีเต็มพร้อมปาร์ตี้สุดๆ แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร สำหรับผมก็จะเป็นตกแต่งเรียบหรูนะ เสียงเพลงโอเคนะ แล้วเสียงเนี่ย มันอาจจะดังไป โอเค คุณนั่งลงหน้าเคาน์เตอร์ทักทายกับบาร์เทนเดอร์ที่คุณไม่เคยเห็นหน้า โอ้เฟี้ยว กำลังคนบาร์เทนเดอร์ถามคุณว่าวันนี้คุณอยากดื่มอะไร วิสกี้ จิน วอดก้า รัม โหโดยปกติผมไม่กิน แอลกอฮอล์สิ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แต่ถ้าแบบ โอเค เข้าเกม <laughs> แต่ถ้าแบบ แบบว่าผ่าด่านแบบเจอด่านปุ๊บเราจะกินอะไรเลยเนาะ แบบครั้งแรกเลย ผมอยากจะลองวิสกี้ดูนะครับ บาร์เทนเดอร์เริ่มชวนคุยระหว่าง ชงเครื่องดื่มเขาถามคุณว่าถ้ามีเวลา1วันที่จะทำได้ คุณจะเลือกทำอะไร ดูหนังคนเดียวชิลๆคุณกินข้าวครอบครัวใช้เวลาคนที่รัก พาสัตว์เลี้ยงไปเที่ยว ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง มันมี2ข้อที่ผมแบบ ลังเลนะแบบว่าตอนแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกแบบเอ้ยอยากดูหนังคนเดียวนะแต่ว่าพอได้กินข้าวครอบครัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน feeling มันดีกว่าสำหรับผมนะครับคือเราอยากจะใช้เวลาครอบครัวมากๆนะครับ เกมมา ใส่ เป็นแผนที่ดีนะใช่ครับ ดีทุกอันนะครับ ไม่ได้ถามคุณตอบว่าถ้าคุณได้เครื่องดื่มที่ทำให้มีความรู้สึกได้คุณจะมีพลังอะไร อ่านใจย้อนเวลาล่องหนเห็นอนาคต ผมอยากอ่านใจคนมากกว่านะครับ อนาคตผมวางแผนไว้แล้วครับ งั้นก็ลองดื่มอันนี้ดูสิ คือได้หรือ ถ้าบอกว่าแก้วนี้ไม่อร่อยคุณจะยังเลือกจะดื่มมันไหมล่ะดื่มครับดื่ม ดื่มมันไหม ดื่มเลยแปลกใหม่ครับ เราเล่นมันอร่อยอยู่แล้วล่ะ <laughs> เกมมาเข้าเลยใช่ไหมโอ้ยยังโอเคโทรศัพท์ของคุณแจ้งเตือน เมลจากหัวหน้าของคุณให้คอยไปดูงานที่ต่างจังหวัด คุณจะจัดทริปครั้งนี้อย่างยังไงเลือกจะแวะเที่ยวตามทางและตามที่เที่ยวต่างๆหาประสบการณ์ แปลกใหม่เพื่อเพิ่มการเดินทางออกเดินทางไปยังสู่จุดหมายทันทีแล้ว ผมเลือกอันหนึ่งครับ คุณดูเหนื่อยนะลองหาเวลาให้ตัวเองพักบ้างนะครับ ถ้าคุณเลือกชีวิตในโลกได้คุณอยากชีวิตอย่างไร ชีวิตเรียบง่ายชีวิตลดผลอิสระชีวิตในโลกอื่นผมอยากได้ชีวิตที่เรียบง่ายครับ เรียบง่าย แล้วคุณอยากชีวิตเหมือนผมเลยนะใช่ครับ จริงเหรอ อาจจะคำตอบเดียวกันทั้งสองอันก็ได้ทั้งสามอันชนจำไป การที่คุณเข้ามาบาร์นี้ทำให้คุณมีความสุขไหมมีครับมี แล้ว <laughs> อันนี้เหมือนพิษร้าย <laughs> หยอกหยอก สำหรับคุณคำว่าความสุขคืออะไร ความสุขเหรอ เดี๋ยว ความสุขคือการได้ใช้ชีวิต ตามเส้นทาง ของตนเองครับ จุบุ ขออนุญาต capture ด้วย ถ้ามีคนที่คุณรักมานั่งฟังเรื่องราวของคุณคนที่เขาทำเขาว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณ sorry ผมไปค้ำกับไอ้ LL เรียวเจนมันจะเข้าเกม <laughs> ถ้ามีคนที่คุณรักมานั่งฟังเรื่องราวของคุณคุณคิดว่าเขาจะพูดอะไรกับคุณ โอ้เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีมากครับเป็นเรื่องที่ ดีมากครับ คน นี่ก็น่าค่ะ <laughs> ผู้หญิงเลยได้ผู้หญิงโอเค เรื่องที่ดีมากค่ะ หนูอยาก ฉันอยาก รู้จัก พี่มากขึ้น พี่ดูเป็นคนลึกลับมากค่ะจริงผมเป็นคนลึกลับ จำไว้นะครับจำไว้แล้วเป็นเรื่องดีมาก เอ้ย นั่นคือความจากคุณ แป๊บเกมเข้ามา ให้คุณที่กำลังสุดแบบนี้อยู่ ฟัก อ่ะเกมก่อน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  I'm so sorry I'm so sorry เดี๋ยวเดี๋ยวตัดบท